พอแล้วไม่ถามดูเลย
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภูสุคน
นู่นได้แค่นั้น
มาพบพอแล้วกินไปแซ่บไปจากมณีสิพามาผัดเผ็ดไก่บ้านนะคะ พี่น้องจ๋าวัตถุดิบเราจะมีอะไรมาดูกันนะคะ มีไก่บ้านสับนะคะ แล้วก็พริกแกงนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ใบยี่หร่าจ้ะพี่น้องใบยี่หร่าแล้วก็ ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ นี่ค่ะ มาจ้าพี่น้องเราจะมาทำการผัดกันเลยนะโอเคพ่อครัวยกไปเลยค่ะ ยกไปเลยนะคะ
ผักไว้เลย
ยกไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะกันนะคะ ตั้งกระทะเลยค่ะ พ่อครัวกำลังเตรียมตัวผัดใส่พริกแกงลงไปนะคะ ผัดดีๆนะคะพ่อครัว อย่าให้น้ำมันกระเด็นนะคะ กระเด็นกระดอนนะคะ ตอนนี้เรากำลังคั่วพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ผัดเผ็ดไก่บ้าน กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ผัดเองนะคะพ่อครัวหัวป่า เราจะทำเป็นกับแก้มนะคะ
กับแก้มกินกับน้ำลำไย
กินกับน้ำลำไยค่ะ อันนี้ถูกต้องนะคะ โอ้ย หอมมาแล้วนะคะ พี่น้องพี่น้องจ๋าหอมมาแล้วกลิ่นหอมมาแล้วฟรุ้งมาเลย กำลังหอมผัดให้หอม ผัดได้ที่เสร็จปุ๊บเราก็เอา เทไก่ลงไปผัดด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเลือดไก่เราจะใส่ทีหลังนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็รวนไก่นะคะ รวนไก่ให้หอมให้สุกค่ะ แล้วมีเครื่องในด้วยนะคะ ใส่เครื่องในพร้อมไหมคะ ใส่ไปแล้วเหรอ เครื่องในอยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตามลงไปนะคะ สีสันสวยงามน่ารับประทานมากค่ะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดไก่บ้านนะคะทานเป็นกับข้าวก็อร่อยกับแกล้มก็ดีนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้พ่อครัวเรามาจากไหนนะมาจากร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ใช่
<laughs> แต่วันนี้เราไม่ได้ทำอาหารญี่ปุ่นนะคะเราทำอาหารไทยนะคะ พี่น้องปองปายสีสันสวยงามน่ารับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะรวนไก่กันนะคะรวนไก่กันก่อนเดี๋ยวเราค่อยมา เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการปรุงนะคะทีหลังเนาะเดี๋ยวเราจะรวนไก่ให้สุกก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน ปรุงกันเนาะค่ะเนาะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ มาจ้ะพี่น้องขั้นตอนการปรุงนะคะเราจะใส่
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยค่ะ
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสนะคะซีอิ๊วขาวเรานั่นเอง อันนี้อะไรคะ
อันนี้ซอส
ซอสญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
ฮะซอสญี่ปุ่นนะคะ
แล้วก็ผงนัว
เรา ผงนัวลงไปนะคะ
ใส่ไปเลยใส่ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อย
ใส่เยอะแซ่บเยอะนะคะ แล้วเราก็จะรวน แล้วเราก็จะ เขาเรียกอะไรนะ ผัดให้สุก นะคะ
เดี๋ยวก็รอให้ไก่สุก
รอให้ไก่สุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ใบยี่หร่านะคะตามหลังนะคะพี่น้องมันจะเนาะ สีสันน่ารับประทานมากพี่น้องจ้ากล้องจะมืดๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องในไม่ใส่เหรอโหนง เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องในทีหลังนะคะแล้วเราก็จะมาเติมน้ำกันนะคะ กำลังเดือดแล้วค่ะกำลังร้อน ได้ที่แล้วนะคะ น้องจ๋า น่ารับประทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกแล้วพร้อมตักใส่จานนะคะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อาจ้าพี่น้องไก่เราก็สุกพอดีนะคะแล้วเราจะมาเติมผักลงไปนะคะ ใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไปอุ้ยหอมมากเลย สีสันน่ารับประทาน นะคะอุ้ยหอมใบมะกรูดมากเลยพี่น้อง น่ารับประทานมากค่ะ เสร็จแล้วเรา signature เรานะคะใบยี่หร่าจ้ะนี่จ้า ใบยี่หร่าใส่ลงไปเยอะๆใส่เยอะหอมเยอะจ้ะพี่น้อง ใส่หมดไปเลยนี่จ้ะแล้วเราก็ทำการคนนะคะ หอมมาก น่ารับประทานมากจ้ะพี่น้องปองปายมากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆจ้ะกินกับข้าวก็ได้กินเป็นกับแกล้มก็ดีพี่น้องจ้า บอกไว้ก่อนจ้ะมื้อนี้กินยังก่อนกินเลยนะ วันนี้กินน้ำอะไรนะ
น้ำลำไย
น้ำลำไยวันนี้ก็กินน้ำลำไยกันนะคะ
กินเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพค่ะอาทิตย์ละวันอาทิตย์ละครั้ง ค่ะ เขาบอกว่าคืนวันศุกร์เนี่ย ไอ รู้สึกไม่ค่อยดีเย็นวันศุกร์รู้สึกไม่ค่อยดีเนาะ คอแห้งตั้ง4 โมงเย็นว่าซ่านพี่น้องเพิ่นว่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ
รอสักแป๊บหนึ่งก่อน
ให้ใบยี่หร่ามันอ่อนตัวก่อนนะคะพี่น้องจ้า เสร็จปุ๊บเราก็จะมาตักเสิร์ฟกันนะคะพี่น้องปองไปจะมากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆเบิ้งสีสันจ้ะ สีสันผัดเผ็ดไก่บ้านนะคะผัดเผ็ดไก่บ้านใส่ใบยี่หร่าด้วยค่ะด้วยพี่น้องจ้า เราจะไม่ใช้ใบกะเพรานะจ๊ะเราใช้ใบยี่หร่ามันจะได้หอมนะจ๊ะพี่น้องจ้า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะมากินน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้แหละจ้ะพี่น้องพี่น้องปองไปสุภูสุขคนพร้อมตักเสิร์ฟแล้วมากินน้ำกันเด้อจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้สักนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เก้าละจ้ะพี่น้องปองไปสุภูสุขคนจ้า คิดฮอดคิดถึงสุภูสุขคนเด้อพี่น้องเราดูแลร่างกายสุขภาพเนาะค่ะเนาะ สุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคลิปนี้ฝากไว้สักนี้แหละจ้ะพี่น้องปองไปสุภูสุขคนฝากไว้สักนี้แหละจ้ะพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ